นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตัง จิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิตังจัตตาริปุริสา ยุคานิอัตตาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ หุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยตรังปุญญเกตังโลกาสาติ พาหุงสหัสมปินิมิตสาวุทันตังคริเมกลังอุทิตโกรสเสนมารังนาทิธรรมวิตินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเต มังคลานิมะ ติเรกมปิโยจิตสาปรัตติง ติโยจนปะทังคุลิมาลวันตัง โนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิราคิรีกจวรังอติมัตตภูตังทาวกิจากมสนีวสุตารุนัน เมตตัมปุเสกวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต มังคลานิ อุกิตกากมติหาตสุตารุนันตังวันติโยจนปตังกุลิมาลวันตังอิทิปิสังกตมโนจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเต มังคลานิ กาตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาจินจายตุตวัจนาชนกายมัจเจสันเตนะโสจินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัต วาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจลิโตจิตวามุนินโตภวตุเตชยมังคลานิปนันตปุจกังวิพุทธังมหิติงปุตเตนะเตระปุจเกนะตมาปยันโตอิทุปเตสวิตินาจิตวามุนินโท ยถาภวันตุเตจยมังคลานิทุกขาทิตปุจเกนะสุตตาตังพระมังวิสุน กาพิธานังญาณากเทมวิจนาจิตวาโมนินโตตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิเตเอตาปิพุทธจยมังคละอาตกาทายโยวาจโนทินติเนสรเตมตันเตหิตวานเน ทานิจุปัตตวานิโมกังสุขังอติกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโตหิตายสาปปานินังปูเรตวาปารมีสาปา โตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเล ปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลปิเสเกสาปพุทธานังอัคคปัตโตปโมตาติสุนกตังสุมังลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพรหมจารีสุปทักขินัง กายกรรมังวาจ กัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักนานิกัตวานลพันตเท ปะทักขิเน สาธุ สาธุ สาธุ